สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้จะเป็นการตอบคำถามค่ะคำถามที่หมอเจอเข้ามาบ่อยเลยเนี่ยก็คือคำถามว่าเมื่อไหร่เราถึงจะต้องมาพบจิตแพทย์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นความเข้าใจของคนในรุ่นยุคเก่าๆเนี่ยก็จะเข้าใจว่าการมาพบจิตแพทย์แปลว่าต้องเป็นโรคจิต โรคประสาท เป็นบ้า ไม่สามารถใช้ชีวิตอะไรได้ตามปกติ ต้องมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วเนี่ยการมาพบจิตแพทย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอาการหนักมากขนาดนั้นก็สามารถมาพบได้นะคะ ตัวอย่างของอาการที่สามารถมาปรึกษากับจิตแพทย์ได้เนี่ยอย่างแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่จะมีอารมณ์เศร้า เบื่อ ท้อแท้ สิ้นหวัง รู้สึกหมดอะไรตายอยาก ทำอะไรไปก็ไม่ยินดียินร้าย ไม่สุขไม่ทุกข์ ชาชา หรือมีความรู้สึกว่ามันเครียด กังวล คิดวกวน ไม่มีความสุข หรือคึกดีดมากกว่าปกติ หรือโกรธเกรี้ยว หงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ใครทำอะไรไปก็ไม่ถูกใจเนี่ย ก็สามารถมาพบได้นะคะ อย่างที่สองก็คือเรื่องของพฤติกรรม ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิม เช่น แต่เดิมเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมาก อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนที่เงียบ เก็บตัว แยกตัว ไม่คุยกับใคร ไม่ดูแลตัวเอง หรือบางคนที่แต่เดิมเป็นคนเรียบร้อย อยู่ดีๆก็คึก ดีดมาก ลุกขึ้นมาแต่งตัว อะไรที่มันแหวกแนวไปสุดขีด ไปแตกต่างไปจากเดิมมากๆ ก็มาปรึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ อย่างที่สามก็คือเรื่องของความคิด ความจำ แล้วก็สมาธิ ถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย คิดอะไรไม่ค่อยออก คิดอะไรแล้วมันไม่แล่นเหมือนแต่ก่อน รู้สึกตื้อๆตันๆ มีปัญหาเรื่องของสมาธิไม่ดี ความจำไม่ดี ขี้หลงขี้ลืม ไม่สามารถบริหารจัดการชีวิตได้ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง มึนงงไปหมด ตรงนี้จิตแพทย์ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาว่า ไอความคิดของเราเนี่ย มันแล่นเร็วเกินไป ฟุ้งอยากทำนู่นอยากทำนี่ไปหมด ไปลงมือทำหลายโครงการ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สำเร็จสักโครงการเดียว แถมยังทำให้เกิดภาระหนี้สินตามมา ก็มาปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่สี่ก็คือเรื่องของการทำกิจวัตรประจำวัน ถ้าเกิดว่าเริ่มที่จะไม่ดูแลตัวเอง ไม่อาบน้ำ ไม่แปรงฟันความสะอาดไม่ดี หรือว่าไม่สามารถไปเรียน ไม่สามารถไปทำงานได้อย่างปกติ ก็มาปรึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะ หรืออย่างการที่เราต้องพบเจอกับวิกฤตในชีวิตต่างๆ เช่น ช่วงนี้มีปัญหาอกหักรักคุด หรือรักซ้อนไปซ้อนมา ไม่รู้จะเลือกรักใครดี มีปัญหาเรื่องของที่ทำงาน ปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ปัญหาดราม่าในครอบครัว หรือปัญหาใดๆก็ตาม คิดอะไรไม่ออก มาบอกจิตแพทย์ได้นะคะ จิตแพทย์ก็จะมีวิธีการพูดคุย เพื่อที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ หรือแม้แต่อาการโรคทางกายเนี่ย ก็มาพบจิตแพทย์ได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งเนี่ย บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน มีอาการชาปลายมือปลายเท้า รู้สึกว่าร่างกายไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อไปตรวจทางกายแล้ว ก็ไม่พบสาเหตุอะไรชัดเจน ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัญหาทางจิตใจ ที่ไปมีผลต่ออาการทางกาย ซึ่งก็คนไข้ไม่ได้แกล้งทำนะคะ แต่ว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันจริงๆค่ะ ถ้าสภาพจิตใจไม่ดีก็ส่งผลต่ออาการทางด้านร่างกายด้วย แล้วก็จิตแพทย์เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น ขนาดน้องๆที่จะเรียนต่อโรงเรียนไหน จะเรียนคณะอะไร หรือทิศทางชีวิตจะเป็นไปยังไงเนี่ย มาพบจิตแพทย์ก็จะมีวิธีการที่ให้คำแนะนำคำปรึกษา เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจได้ดีมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการมาพบจิตแพทย์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณหมอจะดุจะเหมือนมาสอบออรัลต้องสอบปากเปล่าต้องตอบให้ได้ ต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีสบายๆเลยค่ะ เรามาคุยกัน แล้วจิตแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคนตั้งคำถามแล้วก็คุยนะคะ ซึ่งในการคุยอ่ะไม่ใช่แค่คุยเพื่อให้ได้แบบเหมือนนักข่าวให้ได้ข้อมูลมาเขียนข่าว หรือมาทำประวัติข้อมูลแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าวิธีการคุยของจิตแพทย์เนี่ยมันมีการเยียวยาอยู่ในนั้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม รู้สึกว่าฟังก์ชันการใช้ชีวิตมันแย่มากกว่าปกติ อย่างเช่นมีปัญหาเรื่องการเรียนการทำงาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือปัญหาอะไรก็ไม่รู้ ตั้งต้นไม่ถูกเนี่ยมาเริ่มต้นที่จิตแพทย์ได้ค่ะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีอะไรอยากแชร์เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page หมอMaewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ วันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย